ค่ะสวัสดีค่ะช่องเสี่ยนิรนามเนาะค่ะมื้อนี้ตามเลขแม่ล่างแม่นอีหลีงวดที่แล้วให้หนึ่งเก้าสามมื้อนี้ก็เป็นแนวทางจากทางช่องเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจเนาะค่ะย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นมักจังตามบ่มักกะผ่านเด้อค่ะ เป็นเลขแม่ล่างเด้อค่ะคลิปนี้เด้อ
สวัสดีครับเอฟ
สวัสดีค่ะโอ้ย
ซี ครับผม เสียงใด
เป็นจังไดหายไปไสหลายมื้อค่ะ
เออ เป็นอะไรเสี่ย
เลขเขาคือเสีย
โอ้ย
<laughs> เป็นไข่ได้บ่ค่ะ ไข่แตกเลย
เป็นไข่ ไข่
ไข้แตก
ไข่แตก
บอกแล้วหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสาม
โอ้แม่นนะ เลข เลขร่างทรงนะครับเนาะเสี่ยเนาะ
เออแม่นได้เลขล่าง
ครับ
เสี่ยก็ไปตามแต่อะไรก็ไม่รู้
ส่ง
<laughs>
เล่าเสียไปจับตัวใดก็เสีย จนไข่แตกพี่น้อง
โอ้ยหัวเราะ
โอ้
เป็นลมเลยบอกว่างั้น
โอ้ยธรรมดา
<chuckles> หมด หมดไลน์ หมดไลน์ เสี่ย
ไม่ไม่เป็นไร
ไปนำแปดสามบ่
เออ
สามแปดบ่
ไม่นำเลขไปเลยว่าสี่สอง
<laughs> ไปนำสี่สอง
<laughs>
โอ้ยเลยเฮ็ดให้ไข่แตกเป็น
หมดละ เออ
ไข่แตกครับของก็ของก็เศร้าเนี่ยไข่
อาทิตย์
เออ
ได้สี่ห้ามือเนี่ย
โอ้
โอ้ย
เสียเรียกไม่ล่างนะก็แล้ว
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
อืมเอา
เนาะ
เอาเลขเจ้าของดีกว่านะเสี่ยเนาะ
เลขจักมาจะใส่ครับสี่สองกับหนึ่งเจ็ดว่าฟันตัวเดียงที่คือเรียกเจ้าของมันบ่ซื้อเอาวันนี้วันนี้บ่ผิดหวังดอกวัน
<chuckles> เออ
หวัดดีบ่เขนวะ
วันนี้บ่เปียดอกเพราะว่าไปเอามาแล้ว
เอาคือหงยินข่าวว่า เอฟ ซี โทรหาว่าแตกสามตัวเพิ่นคือซื้อถือสามตัว
ถูกยังไงครับผม
โอ้ยพระเจ้าก็ซื้อตัดเลนละหนึ่งเก้าสามเก้าสามสามเก้า
อา
อัน
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เสียให้อันห้าศูนย์เก้าแม่นบ่
ห้า
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์ กับ หนึ่งเจ็ด
ครับ
เขา เขาก็เลยไป ตัดใส่กัน
เดี๋ยวเขาไปตัดอีท่าใด
เอ้าพระเจ้าก็เอาหนึ่งมันวะเอาเก้าเอาห้าไหมพระเจ้าค้นใส่กันนะ
เออเขาเจ้าซื้อขึ้น เขาเจ้าซื้อขึ้นบ่
โอ
แล้วเจ้าซื้อตัดออกตัดขึ้นตัดไปตัดมา
้
อืมแสดงว่า
อืม
เจ้าว่านะ
คือจะแม่นดวงเขาเนาะถือสามตัวเลยบ่ค่ะ
อืม สามตัวได้เนี่ย
เสี่ยก็ไปเน้นเลขคนอื่นทีเนี้ย
โอ้ยเรียกอันเสียห้านะมันจะใช้บุญเนี่ย
สี่สองนั่นแค่ไร
เรียกออกมาผมจะศูนย์ให้เสียนั่นแหละบอกคือคือ
ที่
ไอ้คุณบอลไปหันหลังมาสี่สองแดงครึ่งเครื่องมันออกมา
โอ้เป็นเลขเขามาบอก
ครับ
<laughs> ไม่เอาเลขเจ้าของซ้ำ
เออโค้งสุดท้ายพนักว่าไม่เหยียบหลังไม่เห็นหนึ่งเจ็ดโอ้ยใจขึ้นเลยผม
เออ เออ
เลื่อมเรียกเจ้าของเลย
โอ
เออ
้ เลข
แสดงว่าเสียเสียถือว่าบังหันนี่
โอ้ยถือจังไดกันนั่งว่าไปซื้อเลขเสียไงเพื่อนหกไอ้สี่สองอันหนึ่งเจ็ดหัน
เออ ซื้อว่าตัด
ซื้อว่าตัด
เออ
เออซื้อ
เว่าคือให้ไร
อืม
ว่าตัด
เว่าบ่ยิ้มพร้อมเด้ซื้อเลยซื้อเลยพนักว่าดอก
อ๋
<laughs>
โอ้ยผมก็ทีมเลขผมเลยเนาะ
อ
เออ เป็น
หาแนวยาเขระบาดนี่
เป็นเลขร่างทรงเลยเสี่ย
เรียกร่างทรงอันนี้เรียกร่างทรง
รอบนี้ โอ
เอาเสียเสีย้
เขา
กะเลขเสียไปเบิ่งดวงกับหมอดูตาทิพย์เสียบ่ซื้อเลยบ่สี่เจ็ดตรงๆเลยเด้
เอาก็นั่งว่ามานำเลขอันที่ว่าเสียเพิ่นฝันว่าเตะฟุตบอลเขาหลังเสียสี่สอง
อืม
สี่ว่าสี่เจ็ดสี่เจ็ดก็บ่ได้ซื้อก็แต่ว่าเลขออกมาศูนย์ให้เสียนั่นนะ
อืม
โอ้ย
อืม
เอาเอาจุดรอบนี้แก้แก้ตัว
นี่ล่ะแล่นแล่นที่นำคนอื่นเป็นจังซี่แหละ
เออ
เสียดเอาแต่ว่าหมอดูเพิ่นว่าเลขชุดนั้นน่ะสามารถซื้อได้เบิดปีเลย
โอ
ของเสี่ยนิรนามอ่ะ
้ ครับผม
เสียดายเนาะเสียเนาะอืม
เสียดายแห้งครับเสียดายแห้ง
เอาแสดงว่างวดนี้แม่ร่างเพิ่นไปนั่งเอาแล้วบ่ค่ะ
นั่งแล้วนั่งแล้ว
ได้
นั่งขึ้นวันพระนะครับขึ้นวันโกนละวันพระที่ผ่านมา
อืม
อืม
ครับ
มื้อนี้เอาเลขแม่ร่างก่อนเนาะเสี่ยเนาะ
ครับเอาเลขไม่ล่างก่อนเดี๋ยวมันสิเต็มก่อนเนาะ
เอาเลขแม่ร่างก่อน อืมเอา
ครับ
เข้ามางวดนี้เป็นงวดที่ห้าแล้วเด้
อืม
งวดงวดเมื่อกี้นี่งวดที่สี่มาหนึ่งเก้าสามงวดนี้งวดที่ห้าครับ
ห้าแล้วบ่ โอ
ครับ
้
เพิ่นให้
เพิ่นสิให้จักงวด
เพิ่นให้เจ็ดงวด
อืม
งวดนี้ก็ดีงวดที่ห้าก็สิเหลืออีกสองงวด
ครับผม
ซื้อโอ้เสียดายแห้งเสียดายแห้ง
<laughs> ไปตามแต่เลขคนอื่นเนาะเสี่ยเนาะโอ้ยหนึ่งเก้าสามเนาะที่แกให้มา
โอ้ย เว้าก็เว้าคือโพด
<laughs>
เตะฟุตบอลเขา
เออ
ดีใจหันหลังมาสี่สองมังเกิ้งอยู่เพิ่นว่าก็ใจขึ้น
<laughs> ลืมเลขเจ้าของ
โอ้เลยเจ้าของบ่มีในหัวใจเลยบัดนี้เรียนนำเขาอัดหลัด
<laughs> แต่ว่าเสี่ยก็ปล่อยโยหนึ่งหนึ่งเก้าสามนะครับเนาะ
อืมปล่อยหนึ่งเก้าสามก็หาเก้าศูนย์
ครับ อ่า
กับสี่เจ็ดก็ปล่อย
แล้วสามแปดอ่ะ
สามแปดก็ปล่อยเจ็ดสามก็เจ็ดสามก็มี
สามแปดไปมาจากไหนเสี่ย
โอ้ยเรียกลุงเตี้ย อันนั้นเขาเว้าคืออะไร
โอ้ เอาเอาต่อไปต้องเอาเลขเจ้าของเลยเพราะเลขเสี่ย
แม่นครับต้องเอาเลข
เอา
แม่น
เจ้าของ
เขียนในบัดนี้
อ่า
ปากกาออกว่า
ต้องเอาเลขเจ้าของต้องเอาเลขเจ้าของ
ครับ ตัวตัวตัวไหนบ้างครับเสี่ยงวดนี้
งวด
โอ้
เนาะให้เสี่ยเขียนก่อน
นี้มาแล้วเลขไม่ล่างเด้นี่
ยงวดนี้ งวดนี้บ่หลายงวดนี้
อืม
หนึ่งกุมภาเลยเนาะ
อืมหนึ่งกุมภาเอามื้อนี้ปล่อยเลขแม่ล่างก่อนสามตัวบ่เสีย
ครับหนึ่งกุมภา
กาคือบวกนะสามตัวครับได้มาสามตัว
อืมปล่อยเลขแม่ล่างก่อนเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
กอพอเสี่ย
พ่อพัน
ไม่ไม่กอไก่กอไก่อยู่ข้างหน้าเสี่ย
กุมภาเด้
กุมภา
เออ
นี่บ่
ครับผม
เพราะว่าถ้าบ่เรียนนำมันคนอื่นนี่โอ้บ่มีหม่องไว้เงินมึงนึงหั่น
อืม
อาญาเลย
เอา
ผู้ว่าเว้าก็เว้าคือให้หลายเว้าจนเลี่ยมเรียกเจ้าของ
เสี่ย โอ้
บ่
เสีย
โค้งสุดท้ายนะมันมีมีการมามาเหยียบหลังไว้พุ่นดิ
<laughs>
ฮะมึงต้องซื้อตัวนี้พุ่นว่า
เออ
หมดหลาย
ออกว่าปากกา เอาบาดนี้อัน เลขแม่ร่างในตัวใดค่ะเสี่ย
กำลังสิเขียนให้ปากกาเขาบ่ออกเด้อเดี๋ยวนี้
อืมเดี๋ยวเขียนให้บอกมาเลยค่ะ
เอาปากกามา เลขแม่ล่างห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสามนะครับ
ครับห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
ซื้อหลายได้หลาย ซื้อหน่อยได้หน่อยครับ
<laughs> ห้าเจ็ดสาม <laughs>
อืมห้าเจ็ดสาม
ซื้อหลายหลาย
แมนเพราะว่าเขามางวดเมื่อกี้เขาหนึ่งเก้าสามเนาะ
อืม
ครับ
เอาตาเหรียญก็ได้
ค่ะ แม่น
วันนี้เพิ่นให้มาห้าเจ็ดสามนะครับเด้อ
อืม ห้าเจ็ดสามนะครับ
พี่น้องเอฟซี
สามตัวเท่านั้นบ่
เอฟซีครับผม
ครับสามตัวเท่านั้นครับแต่ว่าเลขอันผมฝันเนี่ยได้ได้เจ็ดหก
อืมคือฝันได้เจ็ดหกฝันว่าจั่งใดค่ะเสี่ย
ได้ได้ ได้เจ็ดหกเจ็ดนั่นละแต่ว่าสิตัดออกเลขเจ็ดตัวนึงมันเรียนเลขเลขหกกับเลขเจ็ด
เอาเจ็ดหกเจ็ดเบิกทราบฝันได้รอบที่แล้วนะ
เออเจ็ด เออเจ็ดหกเจ็ดฝันนะ
ตรงกันเลยนะ
เจ็ดหกเจ็ดนะครับ
เออพอเลขออกแล้วฝันไหม
ฝัน
อืม
ฝัน
ว่าจังใดเสี่ย
ฝันว่าอันจังซี่ได้ไปขับรถมันบ่
อืม
อืม
จะโดนนั่นละว่าอยู่นี่ขับรถคันนั้นจะหลายสิบปีแล้วยี่สิบปีแล้วเอ้าก็ไม่ได้ขับรถคันนี้ทะเบียนมันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เจ็ดหกเจ็ดสี่โอ้ยจะเลขบ่ทันได้ออกก็บ่ฝันเนาะพอเลขออกแล้วก็ฝัน
อืม
เอาคือว่าเอาเบิดสันทะเบียนเจ็ดหกเจ็ดสี่
เออมันก็ออกก็ได้สี่เจ็ดนะ
เอามันก็บ่แน่ได้เสีย
เขาเลยก็เลยเอาตัดเลขสี่ออกก็เลยเหลือแต่เจ็ดหกเจ็ด
เอาลงเบิดโลดค่ะ
เออลงรถเอาสั่นเอา
อืมเพราะว่ามันเป็นทะเบียนรถมันออกซ้ำกันก็มีเด้
เอออันนี้เขียนเขียนบอก เอฟ ซี มันนะว่าเลขผู้ส่ง
เลขแม่ล่างอืม
ผู้ทรง
ผู้ส่งแต่อันเสียใหญ่จะมาใกล้ได้เสียใหญ่เด้อบอกเสียใหญ่รถฝันบ่ชิวกันโอ้ย
<laughs> เจ้าไปน้ำไหลเถอะบ่ไป
หลายตัวจนใจขึ้นเนาะไปวัดมื้อนั้นก็เบิดตั้งเป็นหมื่นบ่ไปวัดมื้อนั้นก็ได้
โอ้ ย
<laughs> ไปหยิบลอตเตอรี่
เออ
เป็นร้อยใบเนาะ
เจ็ดเนียงเกาะ
โอ้ร้อยกว่าใบพุ่นน่ะลอตเตอรี่ก็ได้
เออ
เจ็ดเนียงเกาะ
เอา
เจ็ดหกเจ็ด
งวด
สี่
เจ็ดหก
งวดนี้เสี่ยหยิบลอตเตอรี่ยังครับผม
โอ้ได้ได้ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบใบ
เจ็ด
โอ
งวดนี้
้
เขาก็ได้ร้อยห้าสิบ
ตัวตัวนี้
อืม
เออร้อยร้อยร้อยห้าสิบนี่แหละ
เน้นเลยนะครับ อืม เจ็ดหกเจ็ดสี่นี่คือตัดเล่นเนาะเสี่ยเนาะ
อืม
เออตัดเหรียญเอาเด้อครับเด้อนี่ฝันฝันตองวด
ครับ
อืม
เพราะว่าเลขออกแล้วมาฝันว่าศูนย์ให้เจ้าของอยู่
อืม
อืมก็สันได้คักๆได้เจ้าเด้อ
อ่ามึงเอ้ยแต่เลขว่าท่านให้ออกคือบ่ฝันเจ็ดสี่สี่เจ็ดเนี่ยมันบ่แต่ว่าเมื่อกี้นี่ก็
อ่า
บ่แม่นเราบอกซ่าบ่
ไปเอา บ่ฝันตอนเป็นไข่เนี่ยเป็นไข่อยู่นอ้น
โอ
เออ
นอนอยู่ก็เลยฝันเอ้า
ครับ
อ่ะยกนะ
ก็เลยว่ามันมันมันสิเหลืออยู่อันเจ็ดหกเจ็ดเลขสี่ก็เลยตัดออก
ครับ
ค่ะ
แล้วเลขผู้ส่งนี่คือห้าเจ็ดสาม
ค่ะ
นี่ห้าเจ็ดสาม
อืม
เอายกมาเบิ่งแม่ค่ะบัดนี้
ครับผมเสี่ยยกหน่อยครับผม
อืมเลขล่างส่งให้ห้าเจ็ดสาม
เออ
เสี่ยนิรนามฝันต่องวดเจ็ดหกเจ็ดสี่ฝันเกี่ยวกับรถ
ครับ
ให้ตัดเล่นนะครับ
ตัดเลือกเอาตัดเลนเอา
ครับ อาจจะเป็นเจ็ดหก
เออ
อืม
เจ็ดเจ็ด หรือหกสี่นะครับผม หรือเจ็ดสี่นะครับ
ค่ะ
เอฟซีครับผม
เออแมน
ให้ตัดเล่นเอานะครับ
ค่ะตัดเลนเอาเนาะ
นี่นะครับเลขผู้ส่งน่าจะเลื่อมเด้อ
ห้าเจ็ดสาม
อ่าเจ็ดสามครับผม
ครับ แนวทางเสี่ยนิรนามนะครับผม
แนวทางครับป้าไปจับลอตเตอรี่ไว้รถครับเดี๋ยวมันสิหมดผมปล่อยปุ๊บหมดปั๊บรถ
อ
งวดื
ม
เสียดึงไว้แล้ว
ก่อนคือกัน หนึ่งเก้าสามน่ะปล่อยออกหมดเลย
โอ้
หาซื้อก็บ่ได้
ครับ
ลอตเตอรี่บ่มีเลย
หนึ่งเก้าสามนี่เราปล่อยคลิปแรกๆเลยเนาะเสี่ยเนาะ
อืม
เออแรกๆเลย
แล้วเสี่ยก็มาเขวที่หลังเนาะ
ครับแม่น
อืม
นี่นะครับ
ค่ะห้าเจ็ดสาม
กี่ใบนั้นหยิบลอตเตอรี่กี่ใบเลยนะครับ
ประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนี่แหละ
โอ้ตัวไหนครับเสี่ยเน้นนะครับ
อืม
เน้นเจ็ดสามสามเจ็ด
อืม
ลอตเตอรี่กับหกเจ็ดเจ็ดหก
อื
ครับ
ม
เพราะว่าฝันในตัวนี้เด้ฝันตรงกัน
โอ้หาเอ้ากับ
เออพ่อเรียกออกมื้อนี้เห็นบ่มื้ออื่นก็มาฝันเลย
ไล่กัน
อื
เลขเพิ่นเจ็ดห้าเลขเสียเจ็ดหกเอามันบ่ละบ่หนีกันนะเนาะ
ม ครับ
ก็บ่รู้คือกัน
บ่เลาะนี่ล่ะเนาะ
แต่ว่าเลขปู่ทรงนี่เข้าซุงวดมีแต่ว่าเราสิซื้อถูกบ่ตัดถูกบ่นั่นล่ะ
ครับ
อืมห้าเจ็ดเจ็ดสามห้าสามตัดเลนเอาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
อืม ครับผม
ค่ะจังใดก็สิพุ่นละโค้งสุดท้ายจะย้ำเสียใหม่เนาะ
ครับ อืม
ครับผม
ค่ะเนาะ
โอ้งามเลยเลขตัวนี้
ค่ะเอาขอบคุณเสี่ยได้หลายๆค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับครับ